ดูด่วนเลยค่ะ ใครยืนยันตัวตนไม่สำเร็จบัตรคนจนรอบใหม่ มีสองกรณีที่จะต้องแก้ไข มีอะไรบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ หก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะ ใครบ้างที่ไปยืนยันตัวตนแล้ว แต่ยังขึ้นสถานะว่าการยืนยันตัวตนไม่ผ่านเป็นกากบาทสีแดงอยู่ นั่นเองนะคะ ก็มารับฟังคลิปนี้แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะ แต่ก่อนไปรับชมค่ะ บุ๋มก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยค่ะ เอาล่ะสำหรับใครยืนยันตัวตนไม่ผ่านให้ทำตามนี้เลยนะคะ ยืนยันตัวตนที่ห้างก็คือตอนนี้แบบบอกเลยว่าคนเยอะมากๆเลยนะ กรณีผู้ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติแต่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมีอยู่สองกรณีนะคะ นั่นก็คือหนึ่งเลยเนี่ยก็คือกรณีสถานะบัตรไม่ผ่านนะ ให้ติดต่อที่ว่าการอำเภอหรือว่าเขต เพื่อตรวจสอบสถานะบัตรประชาชนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่า หรือบัตรประชาชนที่จะหมดอายุในเดือนสองเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ผ่านแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องติดต่อสำนักงานเขตอำเภอที่ว่าการอำเภอนะคะ แล้วทำบัตรใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เมื่อตรวจสอบแก้ไขสถานะบัตรเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมายืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งนั่นเองค่ะ สองนะคะ กรณีเปรียบเทียบใบหน้าไม่ผ่าน อันนี้ก็มีพี่ป้านาหลายๆท่านนะ มาสอบถามว่าไปถ่ายรูปแล้วมันไม่ผ่าน มันไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะคะ อาจจะแบบว่าเราถ่ายบัตรประชาชนไว้นานหลายปีแล้วนะคะ แล้วปัจจุบันเราผมสั้นหรือว่าผมยาวแล้วแบบมีการแต่งหน้าอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ทุกคนให้ติดต่อธนาคารกรุงไทย เพื่อดำเนินการยืนยันตัวตนแบบโอเวอร์ไรอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ เขาก็นั่นแหละนะคะ ไปให้เขาทำให้ใหม่เลยนะทุกคนสำหรับใครที่ขึ้นยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ ใบหน้าคือเทียบใบหน้ากับบัตรแล้วก็ใบหน้าจริงๆของเรานั้นไม่ผ่านนั่นเองนะคะ อันนี้บุ๋มเคยเป็นนะ ก็ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่อีกรอบนึงนะคะ ต้องเสียเวลาใหม่อีกรอบนึงนะ เอาละค่ะสำหรับใครไปทำมาแล้วแล้วขึ้นสามขีดสีเขียวทุกช่องแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาบุ๋มไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะเหลือเกินนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวให้แอดมินนะคะเลือกคำถามนะคะ มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามแบบนี้ให้ทุกๆวันนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ